เขาเสียวสร้างน้ำตันป้องทางเที่ยวบัดนี้คอยจะเสือถึงกินนาลีกินนาลอยผัวเพื่อนอนเตรียมโก ก่อไก่อยู่วิหารให้พระควรเจ้าเก่ามาสู่วันมีอยู่ให้เจ้าเก่ามาอุมัสในวันนี้กวางคำเดิ
มาเด้อขวัญเด้อ
คอยจากเสือถึงผมมาผู้เพิ่นขี่มาแก้วมาวัดแล้วไหวก่อยคุณควรวันนี้จึงจากสู่เป็นสิงห์นาอูแก้วเกิดกลางเฮือนบนเมืองอาอย่างย่อย ว่ามาเยอะกว่าเนื้อ
มาเด้อขวัญเด้อ
ควันจะไปอยู่น้ำน้ำป่ากลางให้มาเมื่อนี้ นี่ วันเจ้าไปอยู่นะตั้งดาวกลางให้มาเมื่อนี้วันนี้ วันเจ้าไปสูมลิงกลางเขากายมาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ วันเนื้อ
มาเด้อขวัญเด้อ
ควันเจ้าลงไปใต้ ไปไทยขมิ้นลางกวนโมโลกโมเต่าให้มาเก่าว่าสุขี ว่ามาเยอะ ควันเอ๋ยมาวัดให้เจ้าอย่าส่วนก่อขามาวัดหน้าเจ้าอย่าส่วนก่อเขามาวัดพุทธกระเดาอย่ากล้าเก่าไปสนหอมได้ยินลมพัดตองอย่ากลัวยานจะเตือนเน อย่าได้กว่าฟูงเพียงกะอยู่ดงดอยไม่มาวัดใส่กะดันซา ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเด้อ
สั่งทางขวัญกันนา ขวัญตา คิ้วกองกองขวัญเจ้าบาดปากบ้านนั้นแล้ว ให้เต้า มา ให้เต้า มา เด้อเด้อเด้อขวัญเอ้ยให้30ขวัญกายมามวนเอาเก่า10ขวัญกายมาอยู่เหนือมาอยู่เฟือไอ้คิงทั้งขวัญแข่กายมาสูบแข่งอยู่ลีลาลีลาลีลามทางขวัญขากายมาส่งขาอยู่ลีลาลีลาลีลาขวัญเดียวกลางคืนอยู่น้ำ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 มาเนื้อเนื้อว่ามาเยอะ
มาเด้อ
ขวัญเอ๋ย ขอให้ขวัญเจ้าได้มากินปลาเสื่อนตัวตองกองเงืองขอให้ขวัญเจ้าได้มากินปลาตัวตองก็สร้างขอให้ขวัญเจ้าได้มากินปลาย่างตัวงามงามอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ ว่ามาเยอะ มันไอ้เจ้ามาละยิ่งกว่างามเขากวางมันในท่านมันกว่าข้างหมูต่อเคลื่อนไม่ท่านมันกว่าเคลื่อนสร้างห่วงมันในท่านมันกว่าโป่งสร้างล้อมันในท่านมันยิ่งกว่าก้อนหินแดงแข็งไอ้ท่านแข็งยิ่งกว่าแผ่นหินลาดสูงเทียมบาทเข้าสมินใหญ่เพียงตัวควันเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงลักควันเจ้าอย่าได้คนอย่าได้มนเหมือนต่อ อย่าได้มองสีเศร้าอย่าได้ เท่าเก้าเสียงเสียงของไอ้ขวัญของทานฤทธิพรอังสนันปองไปด้วยพ่อแม่เฒ่าแก่ที่ได้มาเมื่อนี้ ขอให้ยืนยาวมา พันปีอย่าได้ลา ตุ้มโลกเต้า ให้ สมเย็นดอกเด้อพระคุณ ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นชาติกลางให้ทุกท่านจงพิญโยสโมสรเจริญยิ่งทุกสิ่งปรารถนาสถาพรอยากขจรเรื่องยุทธปรากฏไกล แม้นสิ่งใดที่ตั้งมั่นในดวงจิตให้ สำเร็จจงเพิ่มพูนบุญกุศลแม้นศัตรูหมู่มารผ่านผจญจงผ่านพ้นและโดนสู่ ทุกเมื่อ เดินเจริญดีเจริญเยี่ยม จากใจจริงตัวฉันดอกได้ว่าขอ ลาลูกไว้ สามนี้ กันที่นา จังพบกันดอกเด้อพระคุณ สาธุ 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 อนุโมทามิ บัดนี้ก้มลงเด้อ แบมือไว้ โอมสีสีสิทธิอุตตกัง น้ำออกบ่อเย็นดีไหลออกมาจากปากราชสีห์ตนองอาจ ไหลออกมาจากปากงัวอุสุภราชแม่งัวงามนาขียันตี บ่ฮอนบกเป็นหาก บ่ฮอนขาดเป็นวัง สภากำลังยังเต็มดีทุกเมื่อทุกยาม โอมสิทธิสวาโหม โอมสะซื่นน้ำไหลลื่นล้นเหลือแผ่นธรณี มีแต่อนุมาตัดสานกรไหลกอดแก้วมือขวา แต่คุ้งค่าไหลนองมาบ่ขาดเท่าอากาศ ผู้พนังปัญจมหานาทีกะหากมีหาแม่น้ำไหลออกแหล่เหลือหลาย ชื่อว่าคงคายมนา อเจลวดี มหิงสา สารภูอากรแก้วเงินคำเดรดาษดวดทั่วพื้น ซื่นสวยงามไหลหลามมาอาบเล่นด้วยขี้แข่และมังกรสลอนนั้นเป็นที่อยู่แห่งหมู่มัจฉาสังขาราหอยสังมีมากนาคพาดเกี่ยวอาศัยคนให้แล้วหาบหิ้วแบกเอานี้น้ำอันนี้บ่ฮ้อนบกฮ้อนแห้งจักเทื่อจักงาม ดูใสงามวิเศษเกินทุกควรที่กูจะหดสรงเกศพระนรินทร์และกูจะหดสรงท้าวพญาก็จะได้เป็นท้าวพญาจักรพรรดิราช กูจะอาบสรงน้ำก็มีรัศมีงามเยี่ยมยิ่งกว่าที่หากกอดคิง ควรเป็นมิ่งมเหสี กูจะอาบเสนามนตรีและอามาตย์ไกรสลาดฮู้ในเมืองคน น้ำอันนี้บ่แม่นน้ำซากน้ำดาย น้ำนี้ได้มาแต่ผู้พระเจ้าสองสียืนพันปีให้มาอาบ กูจะอาบคิงคนให้มีอายุยืนได้ถึง 100 กูจะอาบคิงคนแต่ละน้อยให้ได้ค่อยขาสร้างมากเกิดเหลือหลาย งัวควายพ่อพันแม่ กูจะแผ่เมตตาไปที่สาหนใดคอยสำเร็จดังคำมาคำคะนิ่ง โอมสีสี โอมสองสอง โอมสวาโหม นักขัตตยกภูตานัง ปปะกหานิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัตตเว นักขัตตยกภูตานัง ปปะกหานิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัตตเว นักขัตตยกภูตานัง ปปะกหานิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัตตเว ชิตังเม เอวังโหตุ ชิตังเม เอวังโหตุ ชิตังเม เอวังโหตุ สัพพสิทธิภวันตุเต ชัยโย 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 สาธุ
สาธุ ชัยโย ชัยยะ ชนะทุกสิ่งค่ะ
เรียบร้อยแล้วผม
ขอขอบพระคุณคุณ นิมนต์ คุณพี่พราหมณ์พิธีกร ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปคงเป็นให้ผู้เฒ่าผูกคอ ผูกแขนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผูก จ้า ค่ะ ค่ะ จ้า <laughs> ให้พ่อแม่เฮาสุผู้สุคนนี่แหละค่ะผูกแขนให้ลูกให้หลานให้ครอบครัว อังสนันครอบครัว ลูกหลานคุณแม่ท้องปานนี่ละให้เพิ่นได้อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะ จ้ะ พามงามเนาะค่ะเนาะโอ้ยทาน พามคือเสียงมวลเสียงใสดีเลยค่ะจงพรไว้ฉันจะเคิงในเด้อ ขอเบอร์ในเด้อพะนะ แฟนคลับ <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ จ้ะ ผูกข้อไม้ข้อมือเนาะค่ะเนาะ จ้ะ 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 หลังจากผูกแขนให้ลูกให้หลานแล้วก็สิเป็นพิธีทาง ศาสนาอีกอันหนึ่งคือเลี้ยงพระเพลเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ต้องขอบคุณพิธีอันเป็นสิริมงคลนะคะที่ผ่านไปเป็นพิธี บายศรีสู่ขวัญเนาะค่ะเนาะโอ้ขวัญเป็นจะดีจะงามมาโอ้จนน้ำตาสิไหลค่ะเสียงมวล ดีดีงามดีงามค่ะเชิญ <laughs> จ้ะ จ้ะ ลูกหลานพ่อแม่นั่งเป็นหมู่เป็นนี่ เนาะจ้ะ จ้ะจ้ะนั่งกับลูกกับหลานค่ะ จ้ะจ้ะ เอาบริหารเวลาซอยกันเนาะค่ะเนาะ เจ้าภาพเพิ่นว่าบ่ให้เอาเงินเอาคำเด้อ เบตตี้ <laughs> จ้ะ เรียนเชิญค่ะ มีผู้ใดเพิ่นเตรียมของขวัญไว้ให้ผู้ ทุกท่าน